อ่ะแล้วความแตกต่างระหว่าง Day 1 กับปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เยอะค่ะ เยอะ
เขาอ้อนเราเหรอ
หนูไม่รู้ว่าอ้อนคืออะไรแต่หนูไม่ชอบแล้วกันแต่หนูไม่ชอบแล้วกัน
พี่แฮนนาเป็นคนที่ชอบกระจกมากค่ะทุกคน ถ้าไม่รู้จะเรียกหาพี่แฮนยังไงก็ให้เอากระจกมาตั้ง
ตอนเด็กไม่มั่นใจในตัวเองมั้งพอเราสวยขึ้นเราไม่ชินกับหน้าตัวเองไงพอเราสวยขึ้นเราไม่ชินกับหน้าตัวเองไง
ก่อนอื่นแก้วข้างหน้าถือว่าเป็น welcome drink ให้น้องๆทั้งสองคนหยิบก่อนคนละแก้ว
หนูชอบเลข3
นี่ พี่หนูเล่าก่อนเข้าซีนได้ปะ
เออได้
ก่อนเข้าใช่ไหมพี่เขาบอกว่า
เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีแก้วให้เรา มันจะมีแก้วอีกกับแก้วปกติ
หนูก็นั่งเฉยๆค่ะเพราะแบบเราต้องการความตื่นเต้นเนาะพี่แฮนยืนแล้วก็มองแล้วก็อุ๊ยมันมีฟองสี่แก้วมีแก้วนึงไม่มีฟอง
ไม่เอาตรงว่าต่อให้ฉันเลือกฉันก็ไม่รู้ฉันแค่เลือกตามเลขที่ฉันชอบ
เออ
งั้นหนูเลือกแก้วแรกว่าพี่
เบอร์ 1เธอคือ number one
ใช่แล้ว
กินแล้วกิน
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวกลัวน้ำปูดอะดิ
เออ
Delicious
One more
Yummy
ไม่มึงปลอมมากค่ะ น้ำอี
น้ำสะอาด
ปลอมปลอม นี่สินะทักษะการเรียน acting ของฉันมันได้ผล
เออ
แล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่าใครเรียน acting กันแน่
เออ
หรือได้ทำดี
หนูไม่ได้ทำ
ก็คือ3แก้วนี้คือเค็มอ๋อ
หนูอยากลองชิมป่ะล่ะลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
เหตุการณ์ครั้งแรกที่เจอกันเรื่องราวมันเป็นยังไงของเราทั้งสองคน
หมั่นไส้
เฮ้ย
คือเรารู้จักกันในรายการแข่งขัน 4EVE Girl Group Star นะคะแล้วก็คือยุคสมัยแข่ง
อ่ะ
Girl Group Star เนี่ย TikTok กำลัง mass ไอ้พวกเต้นๆอะไรนี่แบบเคยเห็นน้องผ่านๆแต่ไม่ได้สนใจเพราะไม่ได้สวยเพราะไม่ได้สวย
อืม อ่า
โอ้ย
ไม่คือเราก็เห็นมันผ่านคือจำหน้าได้เพราะว่าหน้าพันแบบคือที่บ้านหนูไม่ค่อยมีหน้าแบบนี้ ไม่แบบหน้าเก๋
คือแบบไอเห็นอยู่ใน TikTok ใช่ไหมไอว่าแบบ you ถ้าไปลาวนะคือหน้า you แปลกมากคือแบบ
ใช่
เออ
คือหน้าแบบนี้มันไม่ค่อยมีไงพี่มันก็เลยแบบไม่แปลกที่เราจะสะดุดตาใน
อืม อ่า
TikTok พอรู้ว่าเขามาแข่งด้วยเนี่ยเราก็คิดว่าแหมแซ่บ
เอ้ย
เสียงพันเปล่งเสียงออกมาคือแบบสวัสดีค่ะพี่ แล้วคือมัน opposite กับหน้าน้องเลยอะ
เออ
นั่นก็คือ first impression ที่เห็นว่าแบบเสียงน้องมันตรงข้ามกับหน้าดี
คือของพันนะเห็นพี่แฮนครั้งแรกอะพี่แฮนเงียบมากก็สงสารเขาว่าแบบเอ้ยดูไม่มีเพื่อนคบอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ถ่าย
อืม
EP แรกตอนนั้นถ่ายเสร็จปุ๊บไปห้องพักพี่แฮนน่าแบบอ้าวอ้าวอ้าวหนูแบบใครวะ อยู่ดีๆกลายเป็นแบบคน alert แล้วก็เป็นคนที่ energy เยอะมากแบบงงมาก
เป็นเพราะเรากินน้ำตาลค่ะ
<laughs> มันเลยดีด
จริงแล้วพอเรากินเข้าไปแล้วเราดีดมากๆอะค่ะผีเข้าอะพี่
อืม
คือมันก็ดีดแล้วทุกคนก็ช็อกแบบก่อนหน้านี้เธอแบบไม่ได้เป็นแบบนี้
เธอไม่ใช่คนนี้
แต่ตัวหนูก็แบบรู้ตัวนะว่าแบบก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ แต่แบบ
สังคมเราหรอ
สังคมเราเหรอแล้วความแตกต่างระหว่าง day one กับปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ไม่ชอบกันเหมือนเดิมค่ะไม่ชอบกันเหมือนเดิมค่ะ
เป็นคนแบบ <laughs> หมายถึงอะไรนะพี่
หมายถึงแบบเอาแบบเป็นภาพลักษณ์แล้วก็นิสัยอะมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงไปบ้างตั้งแต่ day one กับวันนี้
ก่อนหน้านี้เราไม่ได้รู้จัก
รู้จัก
รู้จักแบบอะไรเยอะขนาดนั้นก็เลยไม่รู้ว่าลุคน้องอะไรยังไงเป็นยังไง
ค่ะ
มีความเป็นผู้หญิงอะคือเห็นลุคแบบนี้แต่น้องแบบ
งุ้งงิงงุ้งงิงขี้อ้อนอะไรอย่างงี้หรอ
มาก สุดเยอะค่ะ
ที่เราเคยโดน
เยอะ
เขาอ้อนเราเหรอ
หนูไม่รู้ว่าอ้อนคืออะไรแต่หนูไม่ชอบแล้วกันแต่หนูไม่ชอบแล้วกัน
เรารู้สึกว่าต่างกันมากนะสำหรับหนูเพราะว่าช่วงแรกๆอ่ะหนูไม่ค่อยได้คุยกับพี่แฮนเลยพี่เราไม่เคยได้เจอกันในรายการเลยใช่ปะเราสองคนไม่เคยเลยปะ
คือเขาอยู่สวอนหนูอยู่ยูนิคอร์น
เหมือนได้เจอกันแค่แบบแป๊บเดียวมากๆแล้วพอช่วงที่เดย์เสร็จอ่ะก็ยังไม่ได้คุยกันบ่อยนะพี่แล้วหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทุกวันนี้มันเดินทางมาถึงจุดที่แบบใน TikTok ขึ้นช่อง search ว่าแบบพันแฮนนากัดกันได้ไงก็ไม่รู้
แฮนน่าและคู่กัดของเขา
ถ้าสงกรานต์ไม่มีที่เล่นมาเล่นในใจเราก็ได้นะ
โอเค
ยกเว้นอีนี่
ด้วยความที่อยู่ด้วยกันตลอดอะเนาะมันก็สนิทกันมากขึ้นแหละถึงแบบว่าในโซเชียลจะเห็นว่ากัดกันจริงชีวิตจริงก็กัดกันยิ่งกว่านั้นค่ะ
ก็กัดกันอย่างนั้น
<laughs> เรารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจอะไรเงี้ยเขาดูเป็นคนที่แบบคอยช่วยเหลือแล้วก็ support อย่างเวลาไปงานข้างนอกเขาก็จะแบบเฮ้ยพันอยู่ถ่ายรูปไหมแบบได้รูปหรือยังไอเราก็เรื่องมากไงก็แบบขออีกทีไม่ให้พี่แฮนแล้วก็ถ่ายให้อะไรเงี้ย
แล้วเรื่องไหนที่คิดว่ามันเราคลิกกันที่สุด
หนูว่าพันเป็นคนง่ายๆค่ะแบบว่าชวนทำอะไรก็ทำด้วยไม่ค่อยปฏิเสธคนเท่าไหร่ใช่แล้วหนูก็เป็นไทป์แบบนั้นที่ไม่ค่อยปฏิเสธใครมันก็เลยแบบว่าทำไปกันได้ค่ะ
ใช่ใช่ เหมือนแบบหนูชวนพี่แฮนพี่แฮนก็ทำพี่แฮนชวนหนูหนูก็ทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบอุ้ยขี้เกียจว่ะไม่ค่ะฉันสู้ฉันทำกับเธอ
ใช่
มันมีอันที่ประทับใจไหมคะอย่างเช่นแบบเราชวนอันนี้แล้วแบบหุยไม่คิดว่าจะแบบไปว่ะแต่ว่าก็ไปกับเราอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีบางคลิปที่แบบแมสมากๆคือแบบตึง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 
ตึงตึง <laughs>
คือถ้าสมมติไปชวน member คนอื่นเขาไม่น่าเล่นอะไรเขาแบบดูไม่อินเท่าไหร่
เรื่องของเพื่อนเรื่องไหนที่อยากประกาศให้รู้ให้โลกรู้ไหมว่าแบบเพื่อนเราคนนี้มันน่ารักนะ
ใครที่อยากจีบไอ้พันละกัน
อะไรอ่ะ
เอาใจใส่นะแบบถ้าใครชอบคนขี้อ้อนชอบแบบ
เฮ้ยทำอะไรอยู่ทำไมยูยิ่งยงยิงอะไรแบบเนี้ย
คนนี้คือตอบโจทย์คุณมากที่สุดเลยค่ะอาจจะเรื่องเยอะหน่อยอาจจะเรื่องเยอะหน่อยอาจจะเรื่องเยอะหน่อยแต่ทำใจ ไว้เถอะ ใช่คือน้องเป็นคนน่ารักค่ะ
ขนลุกนะพี่
ประมาณนี้
เขาเรียกหนูน้องอ่ะ
รายการแรกเลยนะ
ไม่คือ
เขาเรียกหนูน้อง
ปกติเวลาฉันออกรายการที่ไม่มีพวกเธอฉันก็เรียกพวกเธอว่าน้อง
เอ้ย
มัน
โอเคสบายใจแล้วสบายใจแล้วจริงๆพี่แฮนน่าเป็นคนเอาใจใส่เหมือนกันนะคะหมายถึงว่า
พี่แฮนน่า
พี่แฮนน่า
ขนลุกอ่ะ
เขาไปเวิร์กช็อปทำดอกไม้เขาก็จะแบบมีดอกไม้ติดมือมาให้พวกเรา4EVE อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาชอบเขินนะทุกคนเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่าแกล้งอะเพราะว่าแบบเวลาแบบเนี่ยเขาก็จะแบบหลบอะไรอย่างเงี้ยน่าเอ็นดูว้าย
นิสัยไหนที่อยากจะหยุมหัวเพื่อนเราแหละ มีเรื่องอะไรบ้าง
ของพันหนูไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่คนอื่นอาจจะชอบบ่นเราก็รู้สิ่งนี้แต่เราไม่ได้บ่นไงก็คือพันเป็นคนเสียงดังค่ะสมมติเราอยู่ในห้องแบบนี้ รู้เลยพันเดินมาแน่นอน
นางคนที่แต่งตัวเยอะที่สุดจริงเอาละเติมลิปอยู่บนรถหรือเปล่า ก็คือ โอ้โห คือตัวมันยังไม่มาได้เลยเสียงมันมา
เพื่อนๆอาจจะชอบแบบเนี่ยเสียงไอ้พันแน่นอนนี่ แต่เราจะไม่ใช่ฝ่ายบ่นไงคือเพื่อนชอบบ่นแต่เราอะรับรู้สิ่งนี้
ไม่เขาหูตึงไงเขาไม่ค่อยได้ยิน
ใช่หูไม่ได้ยินเท่าไหร่ดีแล้ว
แต่พี่แฮนจะเป็นตลกที่เรารู้สึกว่าเราสามารถขำได้กับทุกเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยในกองถ่ายที่กำลังตึงๆคนอื่นกำลังแบบเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยพี่แฮนก็จะเริ่มแบบมี energy อะไรของเขาใช่ไหมตาม energy ไปด้วยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่รู้สึกว่าแบบมีเรื่องอะไรที่แบบอยากหยุ่ม พี่แฮนน่าเป็นคนที่ชอบกระจกมากค่ะทุกคนทุกที่ที่สามารถสะท้อนเห็นเงาหน้าของตัวเองได้อะเขาจะไปอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ คือถ้าไม่รู้จะเรียกหาพี่แฮนยังไงก็ให้เอากระจกมาตั้งเดี๋ยวเขามาเอง
คือถ้าเป็นผีอ่ะคือจุดธูปนะแต่หนูต้องเอากระจก
ตั้งซึ่งเขาจะมีกระจกติดตัวด้วยนะคะทุกคน
ตอนเด็กไม่มั่นใจในตัวเองมั้งพอเราสวยขึ้นเราไม่ชินกับหน้าตัวเองไงพอเราสวยขึ้นเราไม่ชินกับหน้าตัวเองไง ตอนแรกคิดว่า 4EVE จะไม่เอ๊ะแต่ว่า
ไม่เอะก็แย่แล้ว
เพราะว่าตอนเด็กอ่ะเคยได้ของขวัญวันเกิดเป็นกระจกเพื่อนซื้อให้แล้วเพื่อนหนูก็ถามเพื่อนว่าซื้อให้ทำไมเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยยูส่องตลอดเลยประมาณนี้
อ๋อมาตั้งแต่เด็กแล้ว
มาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งตอนเข้ามาอยู่ใน 4EVE อยู่ได้แบบสักพักหนึ่งนะแล้วมี member ทักขึ้นมาว่าแบบส่องอีกละอะไรแบบนี้เหมือนเดจาวูพี่เหมือนวับว่าแบบเฮ้ยโดนทักมาก่อนมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนเริ่มสังเกตมากยิ่งขึ้น พันเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปค่ะ ถ่ายชุดนี้นะคะถ้าสมมติชุดนี้พี่ต้องเตรียม memory ไว้สัก1 TB อะค่ะ
โอ้โห
ไม่คือพันถ่ายรูปเยอะแบบถ้ามุมนี้ได้สัก100รูปอีกมุมหนึ่งก็ต้อง150คือเป็นคนถ่ายเยอะมากๆน้องต้องเลือกคนถ่ายรูปให้ที่แบบไม่หงุดหงิดบางที mem น้องเต็มก็ต้องแบบเต็ม
น้องเต็ม
mem น้องเต็มก็ต้องมายืมขอเพื่อว่า พี่แฮนครึ่งตัวดิ ขอเต็มตัวนิดนึง ให้พี่แอมขออันนี้ คือคนปกติ1 2 3 1 2 3ไม่ค่ะไม่ต้องนับ กดไปก่อนเดี๋ยวน้อง
กดไปก่อนค่ะเดี๋ยวเลือกเอง
เขามีมุมสวยของเขาไหมซ้ายขวาหรือด้าน
หนูสวยทุกมุมค่ะ
เขาเป็นคนที่แบบได้ทุกมุมจริงๆ
อุ้ย save ไว้นะคะ ตัดไปลงนะเนี้ยตัดไปลง
แต่ไม่เคยใช้รูปอะ
เกม member ไม่อยู่พวกหนูขอเล่าให้ทั้งคู่ตอบคำถามว่า member คนไหนคือที่สุดของคำถามนั้น
โอเคค่ะเรามาเล่นเกมกันกับเกม member ไม่อยู่พวกหนูขอเล่า
อีนั่น
ยัง มีอีโมจิประจำตัวของเพื่อนแต่ละคนคิดว่าเพื่อนๆแต่ละคนเราให้เป็นตัวไหนกันบ้างของแต่ละคนเป็นใครบ้างนะอย่างกล้วยเรารู้อยู่แล้ว
กล้วยคือไฟ พระอาทิตย์คือพี่ไม้เพราะว่าชีชื่ออาทิตยาพี่โจคือทันตะวันเพราะว่ายิ้มเหมือนทันตะวันทันตะวันยิ้มได้ว่า พี่ออมคือไดโนเสาร์
ใช่เพราะว่าเขาหน้าเหมือนไดโนเสาร์
จริงเคยถามเคยซื้อชุดไดโนเสาร์ให้พี่ออมไม่พี่ออมชอบใส่สีเขียว
ใช่แต่นางบอกว่า
ชอบสีม่วง
เขียว
ชีชอบสีม่วง
ถ้าของใช้หนูเป็นสี
เขียวคือทุกคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันชอบสีเขียวแต่เวลายัดเยียดสีเขียวให้มันมันจะไม่เอา
ดูรองเท้า
แต่ว่า อย่าหลอกตัวเองเพื่อนบางทีอ่ะ
ใช่แล้วก็อาไอคือกระต่าย
ใช่แล้วก็ของแฮนนี่คือดอก
กุหลาบเพราะว่าชื่อหนูไง
เพราะว่าสวยแต่ร้ายค่ะ ยอกยอกยอก
แต่ทุกวาเลนไทน์ก็ต้องมีฉัน ของพันคือลูกพีชค่ะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
member คนไหนที่จำท่าเต้นเร็วที่สุด
คือคนนี้ดูเหมือนเป็นคนที่แบบผ่านไปนานแล้วก็ยังจำได้แต่ก็เร็วอะ
หนูให้ 2 in 1 ละกัน
ได้ค่ะ
กรีไออากรี
1 2 3
ฝ้ายกับอา
ฝ้ายอาอาย
คือฝ้ายเป็นประเภทแบบ คือเขารู้ท่าว่าท่าอันนี้คือ twerk ท่านี้คือ waacking อะไรแบบนี้
เออ ใช่เพราะว่าแบบเขาแข่งเต้นมาก่อนด้วย
ชีก็เลย get เร็ว
อืม
ส่วน RI เป็นสไตล์แบบ TikToker ที่แบบจำท่า
เออ
แกะได
เร็ว
้
ใช
ใช่แกะเร็วนู่นนี่นั่น
่
แล้วปกติในวงของเราอ่ะมันจะมีแบบตำแหน่งกันปะแบบ main vocal แบบ main dance อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันไม่ได้แบบมีตำแหน่งตายตัวพี่แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นความถนัดของแต่ละคนมากกว่า
ไม่ได้ชัดขนาดนั้น ใช่
แล้วของหนูสองคน
คือเพราะ ถนัดสวยค่ะ ถนัดสวยค่ะ
จริงค่ะ
มีช่วยอยู่แล้ว
เป็นครั้งแรกที่พูดเข้าปาก
member ที่ชอบรับบทให้คำปรึกษาหนึ่งสองสาม เจน่า เจน่าคือใครอ่ะ
เจน่าคือใครวะ
คือพี่ไมค์
เออพี่ไม้
พี่ไม้
มันแล้วแต่ depends ไงว่าใครอยากปรึกษาใคร ใช่แต่อันนี้ก็พี่โตทั้งคู่
อืม
อ๋องั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังถึงแต่ละคนหน่อยดีกว่าว่าทำไมเราถึงไปปรึกษากับสองคนนี้
คือหนูไม่ค่อยพูดกับใครอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าพี่โจจะเป็นประเภทชอบถามมากกว่า เขาถามเราก็เลยต้องพูดไงพี่
อ๋อ
ถ้าปรึกษาก็จะทักลงกลุ่มใหญ่ ๆ เลย
อ่า
ใช่ว่าแบบทำไงดี แคปหน้าจอป๊อกทุกคนก็จะออกความคิดเห็นกัน
อื ม
เออ
ใช่
อืม
ของหนูที่เป็นพี่ไมค์เพราะว่าเรารู้สึกเหมือนแบบเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากเวลาเราคุยกับเขาแล้วเราจะได้แบบข้อคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นคนที่แบบเรารู้สึกว่าเราคุยด้วยแล้วสบายใจ
อืม คิดว่าในกลุ่มเรา member คนไหนที่ตอบแชทไลน์เร็วที่สุด
หนูพร้อมค่ะ
โอเค
หนึ่งสองสาม
คนเดียวกันปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ฉันตอบตัวเอง เธอฉันจับ
เออ
ตอบไปยังไงวะ
แต่เหมือนใน ATLAS หรือ 4EVE นี่แหละค่ะ พูดว่าแบบ เอ้ยแฮนนาเป็นคนตอบแชทเร็ว แต่หนูไม่ค่อยทักหาคนอื่นไงเลยไม่รู้
อืม
คือของพันนะตอบพี่โจเพราะว่าพี่โจดูเป็นคนที่ไวมากกับเรื่องโซเชียลอะไรเงี้ยเหมือนแบบบางทีแบบทักอะไรไปลงกลุ่มแป๊บเดียวหรือตอบ
อ๋อใช่
story แป๊บเดียวพี่โจคือจะตอบกลับมาเลยเหมือนเขาแบบ
ใช่
เหมือน standby
ต้องทันทุกเหตุการณ์อะไรเงี้ย
แล้วใครคือคนที่ดองแชทฉ่ำ
พี่ตาออมค่ะ
ใช่
พี่ตาออมลองมาคือเธอ
หรอ
ใช่
ไม่คือเธอไม่ได้สำคัญไงไม่คือเธอไม่ได้สำคัญไง
อุ้ย
Don't touch me Don't touch me
แต่พี่ออมอะดองแบบถ้าหนูไม่ทักซ้ำและทักซ้ำอีกอะเขาไม่ตอบแชทหนูอีกเลยตลอดชีวิตอะ หนูพูดจริง
แล้วหนูรู้สึกยังไงกับการที่แบบเราทักแชทไปแล้วเขา read แต่ไม่ตอบ
หนูไม่ค่อยทักหาใครก่อนค่ะ แต่ว่าเรา safety first เราทักลงกลุ่ม ใน 1 ใน
อืม
7อะถ้าอ่านไม่ตอบก็อย่าเจอกันอีกเลย เราจะไม่ทักส่วนตัวเท่าไหร่
อ่า
เราจะทักในกลุ่มใหญ่ส่วนมาก
อืม
เราเข้าใจเพราะว่าเราเจอคนประเภทเดียวกันเราก็แบบไม่รู้จะออกความคิดเห็นอะไรอะไรเงี้ยเราก็เลย
เออ
ก็บางทีเห็นแต่ไม่เข้าไปอ่านด้วย <laughs> แบบรับรู้เฉยๆพออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเรื่องสำคัญก็ตอบเป็นเรื่องงานก็ตอบ
อืม อืม member คนไหนคือ drama queen ที่สุด
หนึ่งสองสาม คืออย่างที่ดูบอกไปพี่โจเป็นคนเหมือนทันทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะมีข่าวดราม่าอะไร
ใช่
ส่งมาในกลุ่มค่ะ
ข่าวนี้เพิ่งติดเทรนด์ Twitter ไม่กี่นาทีพี่โจรู้ว่าอีไหนโพสต์คนแรก
เออ ใช่ พี่โจคือสรุปมาเป็น paragraph ให้ฟังแล้วว่า
พี่โจลินเท่ากับทวิตเตอร์เลยใช่ปะ
ใช่
เขาคือเจ้าของแอคค่ะ
ข้อต่อไป member คนไหนขี้แกล้งที่สุด
ซึ่งหนูโดนบ่อยมากอะ
จริงเหรอ
ฉันโดนหลายคนไง
หนึ่งสองสาม ตาออมโอ้
ใช่เธอตอบใคร
ฉันตอบพี่ไม้พี่โจพี่พันเอ้ย
MJP เลย
พี่อุ้ย
พัน
โอ้ย
คือหนูรู้สึกว่าหนูโดนเยอะมากอะคือหนูเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้ใครมาใกล้ไงพี่เพราะว่าแบบเชื้อโรคบ้าง
อ๋อ
<laughs> คือหนูชอบแบบอยู่คนเดียวมากยิ่งกว่าแต่ว่าพี่ไมค์กับพี่โจเนี่ยแบบชอบแกล้งบ่อยยิ่งอยู่บนเวทียิ่งแบบโดนบ่อยอะไรแล้วหนูปฏิเสธไม่ได้คือหนูจะแบบแฟนคลับเห็นส่วนพันเนี่ยก็แบบบ่อยมาเรื่อยๆแล้วแต่อารมณ์ค่ะ
เออเออเออ เวลาจะส่งเข้าเพลงต่อไปเราไม่ได้เตรียมกันว่าเฮ้ยเพลงนี้ใครจะส่งวะมองหน้าหนูพูดไปครึ่งนึงแล้วก็มองหน้าพี่แฮน
ใช่คือถ้าเราเห็นว่า6คนเงียบแปลว่าเราต้องพูดแล้ว
ส่งต่อดิ เออ
ตอนนี้หนูรอออดิชั่นเป็นพิธีกรรายการ Workpoint อยู่ ติดที่พี่กันน้ำมาก่อนค่ะ
พูดถึงบน stage ending scene ของ member คนไหนที่แบบจึ้งที่สุด
เรานัดกันแล้ว
ใช่
หนึ่งสองสาม ว้าว
ฉันเขียน P เล็กๆเพราะว่าฉันน่าจะจึ้งกว่าฉันเขียน P เล็กๆเพราะว่าฉันน่าจะจึ้งกว่า
กูไม่มีอะไรจะแก้เลย
คือมันจึ้งทุกคนพี่แต่ถ้าให้ที่สุดก็ต้องเป็นหนู
เออ ไม่แต่ถ้าจึ้งกว่าก็น่าจะเป็นหนูนะคะ
มันแล้วแต่เทส
ขอ ending scene ฉ่ำๆใส่กล้องหนึ่งสองสาม อ๋อมีเอฟเฟกต์ลมมีเอฟเฟกต์ลม ขำสุดอยากจะแซวสุด
อายละกัน
เออเออคิดเหมือนกัน
น้องทำไงอ่ะ
ชอบเคี้ยวมันฝรั่ง บริหารกราม
เออน่าจะได้วี
member คนไหนที่ energy เต็มร้อยแข็งแกร่งท้าแดดท้าฝนสุดๆ
ท้าแดดท้าฝนด้วยเหรอ
หนึ่งสองสาม อาอายกับพี่ไมค์
คือหนูให้อาอายเพราะว่าแบบคือน้องเป็นคนงานหนักอะและน้องไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลยน้องก็แบบสมมตินอนแค่3ชั่วโมง5ชั่วโมงแล้วลุกมาทำงานก็ยังมี
อืม
energy อยู่ เลยไม่ค่อยเห็นมุมแบบนั้นเท่าไหร่
เออใช่ใช่แต่ว่าของที่ของหนูตอบเจ๊ไมค์ก็ feel เดียวกันค่ะเหมือนแบบพี่ไมค์เขาก็ถ่ายละครด้วยอะไรเงี้ยที่ต้องแบบลงน้ำนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้แล้วก็รู้สึกว่าเออเขาเป็นแล้วเขาไม่ค่อยบ่นด้วยเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบ strong
เวลาไปออกต่างจังหวัดออกต่างประเทศไปแบบไปทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีแบบ roommate เป็นใครกันบ้าง
อาอายค่ะ
อ๋อ ของหนูฝ้าย
คือห้องหนูอ่ะหนูกล้าพูดเลยว่าเป็นห้องที่สะอาดที่สุดแล้วก็
เออจริงจริง
สงบที่สุดและห้องข้างๆเนี่ยจะมักเป็น เราไม่ค่อยพูดกันนะคะคือพอถึงห้องก็เหมือนแบบจิตใครจิตมันอะ มันเป็นแบบช่วงพักเบรกโฆษณาสักครู่แต่อาอายนี่จะเป็นประเภทแบบติดผ้าเด็กอะ
ผ้าเน่า
อ๋อผ้าแบบผ้าเน่า
ใช่ผ้าเด็กเราจะชอบเห็นน้องแอบแอบมาบ่อย
อุ้ยจริงๆของหนูกับฝ้ายคืออยู่ด้วยกันไม่มีความจริงๆเอาตรงนะพี่ฝ้ายไม่ค่อยอยู่กับหนูค่ะฝ้ายเนี่ยเขาจะเป็นชีวิตมนุษย์กลางคืน
เขาจะแบบออกไปนู่นนี่นั่นไปหาอะไรกิน
คือเราง่วงแล้วไงสรุปก็คือเหมือนอยู่คนเดียว
มันจะมีบ้านที่เป็นแบบห้องที่เป็นเพื่อนมาลงอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นห้องของใคร
พี่ตาออม
พี่ตาออม
มาถึงทั้งหมดทุกคนเหรอหรือว่าอยู่ชอบไป
พี่ตาออมอ่ะจะชอบพิมพ์ลงกลุ่มว่ามาห้องนี่ไหม
อ๋อใช่สุดท้ายไม่มีใครไป
feel นั้นใช่ ใช่
นั่งกินอยู่คนเดียว
พอรู้ว่าตี 5แน่
ลากแน่นอน
ไม่ไป ก็เลยแบบไม่มีใครไป
ร้องที่เป๊ะคู่ซีคาราโอเกะทั้งคู่ต้องแข่งกันต่อเนื้อเพลงที่หายไปให้ถูกต้อง
วัดความสนิทของทั้งสองคนเพิ่มไปอีกหนึ่งเวว่าทั้งสองคนจะคิดเหมือนกันไหมโดยเราจะแบบบอกโจทย์ไปหนึ่งคำและให้ร้องเพลงเป็นเพลงเดียวกันโอเคคำที่หนึ่ง คำว่าเพื่อน
เปลี่ยนไป
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น
เป็น
จบ
พี่เรียเบิร์ดกันมา
หนูเพื่อนรักเลยค่ะ
แอด
คำที่สองคำว่ารักหนึ่งสองสาม
รักแรก
รักแรกมันรักแรกมันรักแรกมัน
รักแรก รักแรกมัน
คำสุดท้ายขออีกหนึ่งคำคำว่าน่ารักหนึ่ง
เดี๋ยวคิดก่อน
สองสาม
น่ารักชึงชึงอะน่ารักชึงชึงอะน่ารักชึงชึงอะ
น่ารักชิโป้ น่ารักชิโป้ น่ารักชิโป้
อะไรเรามันคนละเทนไง
หนูมีอะไรอยากจะแบบบอกกันไหมเอาแบบเป็นซีนซึ้งน้ำตาคลอได้เลยมีอะไรอยากจะแบบพูดเผยความในใจให้แก่กันและกันไหม
ไปใส่น้ำตาเหรอ เดี๋ยวน้ำตา
จะบอกพันว่าก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละแล้วก็ให้ระมัดระวังตัวเองมากยิ่งขึ้นยิ่งโตขึ้นก็แบบเราเจอผู้คนมากยิ่งขึ้นเป็นเหมือนเดิมเพิ่มเติมแค่ be careful
ขอบคุณที่แบบว่าเป็น energy ดีๆให้กับวงแล้วก็คอยแบบว่าเป็นเสียงหัวเราะให้กับพวกเราอะไรเงี้ยอยากบอกว่าแบบเก่งมากๆเลยเพราะว่ามาจากต่างประเทศเนาะคนเดียวหลายๆครั้งเราก็รู้สึกแบบโอ้โหเก่งว่ะอะไรเงี้ยที่แบบสามารถมาอยู่ต่างประเทศคนเดียวได้ทำงานได้ด้วยอะไรพวกเนี้ยก็ เก่งมากนะเฮนี่
Thank you so much.
สุดท้ายเดี๋ยวให้ทั้งสองคนฝากผลงานของ 4EVE กันหน่อยหรืองานส่วนตัวด้วย
4EVE เพิ่งปล่อยเพลงล่าสุดไปคือ I Like Boys นะคะใครที่ยังไม่ได้ดู MV นะคะก็ไปดูกันได้เด้อค่ะแล้วก็ผลงานอื่นๆก็สามารถดูได้ที่ทุกช่องทางของ 4EVE Official ค่ะ
Yes sir
ฝาก IG นะคะพานเริ่ม
ppunnch นะคะ สามารถ search ไปเลยทุกช่องทางเดี๋ยวก็จะเจอหน้าสวยๆนี้เองค่ะ
IG Facebook แฮนนานะคะ search แค่คำว่าแฮนนาคนสวยขึ้น ผู้ชายอยู่ในหัวฉัน ฉันได้เธอ โอ้คุณพระคุณพระ โอ้คุณพระหลีกทางให้ด้วย โอ้คุณพระคุณพระ ฉันบอกว่าฉัน
ชอบผู้ชาย
บอกเพื่อนเธอเซ ฉันคลั่งเขามาก ฉันชอบผู้ชาย ฉันไม่จอมปลอมเอ๊ะฉัน
ฉันชอบผู้ชาย
ฉันไม่จอมปลอม
วันนี้มันเลิศจริง